นั่นฟูหมดเลยตรงเนี้ย
สวัสดีครับเจอกันกับผมอีกแล้วครับพี่น้องครับ เจอกันอยู่ตลาดนะครับผม ตอนเช้าๆครับผม วันนี้แวะมาหาลุงอีกแล้วลุงออกมาตาเช้าคือกันครับมื้อเนี่ย มาเจอกันอยู่ตลาด นะครับ อ่ะมื้อนี้มีที่เด็ดว่าซั่นว่า เอาครับไปเบิ่งว่าที่เด็ดแบบใดนะครับพี่น้องครับผม ลุงครับสวัสดีครับลุงรัต อะไรนะทีเด็ดอะไรนะ ยิ้มเลยนะ
เมื่อวานนี้มันคูแล้วมันยกปีกไอ้เนี่ย
<laughs> ฮะ
มันคูแล้วยกปีกเมื่อวาน
มันคูแล้วมันยกปีก โอ้
เห็นมันคูใส่ไอ้นี่ไงบางไฟเนี่ย
นะครับ
เอาบางไฟแฝนปั๊บมันคูเลยมันยกปีก
ตัวนี้เจ้าบางไพนะครับ ตัวนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วล่ะครับนกเสียงมันชัดเจนนะครับผม ก็ได้ของดีอีกนะลุงเนาะ ครับ
เครื่องด้วยเก็บหางดีด้วยเครื่อง
ต้อง ครับเอาคือตัวนี้
นกใหม่นะนี่นกใหม่
เป็นเฉลยของเจ้าบางไพนะครับพี่น้องครับ
แต่ก็ไม่ใหม่มันก็นานแล้วละนั่นน่ะตั้งแต่นู่นแหละสงกรานต์
ครับตัวพวกผมไปร้อนๆนะลุงเนาะ ร้อนๆไปต่อร้อนๆตัวนั้นนี่ครับตัวต่อได้นะครับพี่น้อง เอาชัดเจนไปเลย คือเจ้าบางไพเนี่ยเป็นตัวต่อได้ วันนั้นเราไป3 คนเนาะลุงเนาะ
ใช่
เราไป3 คน
คน
แถว
สมอน
มันเข้าไปลึกไหมลุงผมก็เลยจำไม่ได้
มัน ถ้าไป ทางวัดเวเนี่ยมันจะข้ามไปฝั่งนู้นก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอก
แต่ว่า ช่วงเย็นๆเราเลาะมาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะเนาะผมจำได้อยู่
ใช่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 
ครับแต่ว่าตอนนั้นมัน
แล้วออกมาทางนั้นแต่จริงๆอ่ะเราไปนู่น ไปไอ้อะไรว่าบางหลวงนู่นแล้วอ้อมมาทางนี้
เราไปบางหลวง
ใช่
แล้วเราอ้อมมาเรื่อยๆมา
ต่อเลาะมาเรื่อย
โอ
ๆแล้วไปน้อนพักมันใส่ในพุ่มไม้เราก็ไม่เห็นมันหรอก
ครับวันนั้นผมนอนหลับลุงรัตลุ้นอย่างเดียวเลยครับตัวนี้
มันพักมันร้อนไงใส่พุ่มไม้ไว้
ครับ
ก็เลยไม่นิ่มไปติด ครูใส่กันนานใส่กันนานเหมือนกันน่ะ
ก็ เสียงดีๆนะลุงเนาะที่ลุงบอกว่าให้ลูกหลานไปเลี้ยงซะนั่น
เออ
นะครับแล้วผมก็เลยเคยถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่ง นะครับที่ว่าปากยาวๆ
ใช่ปากโค้งๆตัวนี้
นะครับ ปากมันโค้งๆนะครับ
โค้ง
ตอนนี้ก็
ๆปากไม่เหมือนเขาโค้งๆนิดนึง
ถือว่าผัด ขนบ้านแล้วเนาะลุงเนาะ
เป็นบ้านแล้ว
ผัดขนบ้านแล้วครับ
แต่เป็นนกคอยาวหน่อยเท่านั้นแหละ
เป็นนกคองูสิงหน่อย คอยาวๆนะครับปากยาวๆโค้งๆหน่อย หนึ่งกุกใช่ไหมลุง
หนึ่งกุก
หนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับ
อารมณ์พอมีอยู่
ใช่ครับผมคารมพอมีนะครับฟังนี่คัดมาจากป่านะครับผมพี่น้องครับ คัดมาจากป่าเรียบร้อยแล้ว
คูหนา คูหนามากเลย
นะครับ ไอ้บางไพก็ใหม่ด้วยตอนนั้นน่ะ
ใช่ถ้าเป็นนก ป่าร้อยแล้วก็
นะครับ
เด้งไปแล้วนะถ้านกใหม่เด้งไปแล้วป่าร้อย
คือนกมัน
นี่นกใหม่ยังดีเป็นลูกผ่าน
ใช่ใช่ครับ นี่แหละนะครับพี่น้องตอนนั้นมันยัง ไม่เป็นนกนะครับคือขนบ้านขนป่าขนอะไรยังไม่หลุดอันนี้ก็เริ่มสวยแล้ว
พอดีมันจะถ่ายมาจากป่าด้วยพอดีเลยมันถ่ายเร็ว
ปีกก็ชิดดีนะลุงเนาะ
นะ คิดดี
ปีกชิดดี
มันเอามาก็เริ่มถ่ายเลยไงเพราะมันเริ่มถ่ายจากป่ามาแล้ว
ครับ
กำลังถ่ายที่ตอนอยู่ป่า
มันนั่นมันกำลังถ่าย โอ้ ได้ของดีเลยครับลุงรัตอ่ะ ก็ลองเช็คมันไปเรื่อยนะลุงเนาะมันยังไม่คึกเต็มที่มันยัง
ใช่ครับใช่ยังไม่ขึ้นเต็มที่
นั่นเต็มที่
เพิ่งจะเห็นเมื่อวานนี่แหละ
ครับแต่ว่าที่
แต่เมื่อเช้าแล้วก็ไม่ยก
เลี้ยงไว้คือมันชัดเจนนะครับพี่น้องคัดมาจากป่ามันชัดเจน นะครับตัวที่ผมว่าเสียงมันชัดเจนเสียงมันคุมนกดีแล้วก็
เสียงชัดเจน
เรียกครูเรียกครูเนาะ
ใช่
ครับ คารมก็พอฟังนะครับถือว่า ไม่มีอ่างไม่มีอะไร ไม่มีนั่นมันก็ถือว่ามันพอฟังนะครับเสียงมันออกไกลดี รอจนนอนหลับเลยผมวันนั้นน่ะอยู่ในป่าจนผมนอนหลับเลย นะครับลุงรัฐ นั่งลุ้นอยู่คนเดียวผมกับพ่อหมอนก็นอน
เออ
นะครับเห็นติดแล้วนะครับ อยู่ต้นไม้
มองเห็นแต่ช่องไม่เห็นตัวนกหรอก แต่ถ้ามันลงมาช่องนี้เมื่อไหร่เห็นผ่านช่องนี้ก็ติดแน่นอนเลยเห็นลงผ่านปั๊บเอาติดเลยดิ
ครับ ครับ ก็มัน คือมันจด
มีช่องมองอยู่นี่ว่าไม่เห็นตัวนกหรอก
ที่ว่ามันยกนี่
โอ้มันอยู่ข้างบน
มันจดครูใช่ไหมลุง
ใช่เพราะมันแฝงอยู่แล้วไงเอานี่ เอามาตากแดดแล้วก็เอาเข้าไปไงเข้าไปไปแฝงปุ๊บมันคูเลย มันคู แล้วมันคูยกปีกวานนี่
ครูแล้วมันยกเลยใช่ไหม
ใช่
ยกนานไหมลุง
มันคูยกนิดเดียวมันไม่ยกนานหรอกเพราะว่ามันคูก็หยุดมันก็หยุดยก คูแค่ไม่กี่คำ
ครับ ก็ลองดูก่อนเนาะลุงเนาะ
ผมว่าเอ้านี่มันยกปีกนี่หว่านี่
ให้มันคึกให้มันนั่น
ดูมันคึกก่อนว่ามันจะนั่นไหม
ครับเพราะว่านกใหม่มันก็ ใจมันก็คิดว่าก็ ยังไม่เต็มที่นะครับยังไม่เต็มร้อยนะครับผม
เหมือนนี่ตัวเมียแหละทีแรกมันทีแรกๆก็ยกไม่เต็มที่เท่าไหร่ไงทีนี้มันยกสุดสุดเลยตัวเมีย
ใช่ หลายตัวอยู่นะลุงรัฐก็3ตัวแล้วนะครับผม นะครับ3ตัวแล้วที่เห็นครูยกปีกเนี่ยนะครับตัวเมียก็มี
ตัวเมียก็กูยกปี
ครับ
เห็นไหมถ้าไม่สวยก็ไม่เก็บไว้ด้วยตัวนั้นน่ะก็ไม่รู้ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
ถือว่าจัดของดี นะครับผมนกตัวเมีย
เพราะตอนติดมันก็ไม่ได้คูไงนกตัวเมีย
ครับนกตัวเมียก็
โดดเข้าไปติดเฉยๆกันนะ
ยกเหมือนกัน
ยก
นะครับ ยกเหมือนกัน
ตัวนั้นยกทุกรอบเลยคูมันยกทุกรอบ
ไอตัวนั้นเฉลยของอะไรลุง
เฉลยของไอ้เจ้าไหล
อ๋อเฉลยเจ้าไหล
เจ้าไหล
ไอตัวยกตัวนี้ก็เฉลยของ ไอ้บางไพ นะครับตัวนี้ก็เทพพนมบางไพนะครับพี่น้อง แต่มันจะเป็นลูกผ่านหน่อยนะครับ เป็นลูกผ่านหน่อยนิ่งแล้วแหละนะครับนิ่ง
เนื้อ มีหางเริ่มมีแต่ก่อนไม่มีหาง
หาง ครับแต่ก่อนยังลุงแกเอาไปเล่นยังไม่ได้ถ่ายขนบ้านดีด้วยซ้ำไป เอาจริงๆผมสังเกตนก
ยังไม่ถ่ายคนบ้าน
ครับ
มันเป็นนก
ถ้า
คล้ายๆนกเขาหลุดมา
แขนดีเนี่ยเละหมดแล้วนะนก
<laughs> มันมีไอ้เชือก สายหน้าติดมาด้วยไง
มันมีเชือกสายหน้าติดมาด้วยนะครับ
สายหน้าติดมาด้วยมันขาดมา ก็เลยว่าเออนกตัวนี้พอขึ้นแล้วเล่นได้เลยก็เลยขนยังไม่ถ่ายเลย เอาไปเล่นเลย
เล่นดีครับผมบางไพนี่เล่นดี
หก
แต่นี้
เลยหกแล้วเนี่ย
ครับจังหวะที่ลุงไม่สบายด้วย
จะเลยหกตัวแล้ว
ก็เลยได้พักมันก็เลยผัดขนด้วยแหละนกมันก็ผัดขนเรื่อยๆอะไรแหละ
ใช่
นะครับ โอ้
ตัวใหญ่แล้วนั้นเดี๋ยวนี้อ้วนแล้วนั่นน่ะ
ครับมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแหละลุง นกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ้วน
แต่ตัวนี้นิ่งเนาะ
นิ่งนิ่งมากเลย
นิ่งครับผม นกมันนี่นะครับนก
แล้วมันเข้าเก่งด้วย
พอได้เริ่มได้อายุกงเริ่ม ผัดขนบ้านมันก็จะนิ่งนะครับผม ก็จะนิ่งอย่างนี้แหละ ถือว่าไม่ผิดหวังนะลุงเนาะเราคัดนกตัวนี้ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ผิดหวัง แต่ก็จะไม่สวยอยู่อย่างตรงคอเขาเนี่ยนะมันหดหดเนี่ยคอยาว
คิดว่าคอเป็นนกคอยาว
คอยาวก็จะหดหด
ไม่เป็นไร นะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เหมือนไอ้สองตะหมอนผมเอามาแหละคล้ายๆกันนั่นแหละ
จะนั่งหดหดคอสักหน่อย
นะครับ โอ
ยืนหด้หด
สวยแล้วครับผมสวยแล้วสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว นะครับที่เราที่
เห็นไหมปากมันโค้งนะ
ครับปากมันยาวมันโค้ง
ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร
นะครับมี หูช้างก็มีสองข้างนะ
โอ้แต่คูหนาจริงนกตัวนี้
ครับ
คูไม่เลิกตอนที่มันติด
ใช่ เรามันชอบตอนมันอยู่ในป่านี่แหละ ฟังเพลินเลยนะครับผมมาเล่นกับนก มาเล่นกับนกต่อ นะครับ นกต่อมันก็เป็นลูกติดด้วยแต่เนี่ยเป็นลูกผ่านด้วย
ไม่ยอมออกเลยนะไปนิดเดียวเข้ามาใหม่
ครับ ไม่ยอมออกไม่ยอมหนีแล้วก็
ไม่หนีกัน
ครับ
ไม่หนี
ไอตัวนี้ก็เถียงอยู่ไม่หยุดเลยนะครับ ไอ้บางไพนี่ก็เล่นต้นไม้นี่ก็โอ้ นะครับ
ต้นไม้ดีเล่นดีกว่าสายไฟอีก
ผม
เนี่ย
ก็ว่าต้นไม้มันเล่นดีกว่าสายไฟนั่นแหละลุง
สายไฟขึ้นไปยังไม่ค่อยขันเลยขึ้นต้นไม้เนี่ยแทงไม้ไม่สุดหรอกขันเลย
ครับ
ถ้าขึ้นต้นไม้เนี่ยแทงไม่สุดเลย เล่นแล้ว
เดี๋ยวลุงรัฐหายอีกสักหน่อยเนี่ยได้ไล่โอ้มีแต่ ตัวนี้ผมว่ามันเก่งครับผมว่านกมันเก่ง
นกมันเคยติดแล้วมันก็ไม่นั่นหรอก
ครับ ผมว่านกมัน
รู้นิสัยมันแล้วนะ ไม่หนี
ไม่ลุงแต่ว่านกต่อเรามันดุดุเนี่ยดุดุกดกดนกเนี่ย มันได้นกดีๆนะลุง
ได้นกดีเนี่ย
มันได้นกดีนะมัน
ถ้าตัวไม่ใจจริงก็ไม่เข้ามาหามัน
ใช่ถ้าตัวมัน
ไม่ใจก็ออกไม่ใจก็ออกหนีเลยอ่ะ
ครับเหมือนเราคัดได้เลยไงลุง
ไม่ใจก็ออก ใช่
เหมือนเรามันเหมือนมันคัดไอ้นกต่อดูๆเนี่ยเหมือนเรา
ถ้าไม่ใจกับมันนะออกแล้ว
มันคัดไปในตัวเลยไงเหมือนไอ้บิ๊กซีอย่างเงี้ยน่ะ
แต่ตัวเนี้ยกลัวไอ้นู่นจะเด้งโดยทำไปตอนเราเล่นนั้น่เนาะ
ใช ใช่ครับผม ที่นอนเอ้ยลุงไม่ต้องออกนะลุง
ของเรามันใหม่ด้วยไง
ครับไม่ต้องออกปล่อยมันเลย
นกฝึกใหม่ๆ
นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย
เจอไอ้นี่เข้าไปนะโอ้ถ้า
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันกด
ไม่ใจจริงเด้งแล้ว
นะครับนกป่าตอนมันอยู่ในป่าตอนมันเข้าร่วมเนี่ยตัวนี้มันกดมากเลยนะครับพี่น้องครับผม กดมากเล่นไม่ยอมเลิกเลย
โอ้
นะครับเล่นไม่ยอมเลิกเล่นไม่ยอมปล่อยให้นกป่ามีช่องว่างเลยครับผม นี่
ที่เขาติดคือเขาโดดไม่หยุดไง นะ
ครับ
โดดไปโดดมาโดดไปมาเรียบร้อยจนได้ท้าย
ไปไปมามาได้ของดีเลยเนาะ อะ
รอด
นะครับถือว่า สำเร็จอีกขั้นนะลุงเนาะ ครับในที่เราคัดนะครับผม สายทุ่งนานะครับพวกผมก็ต่อสายทุ่งนานะครับ
กินข้าวดีมากเลย ข้าว
ตัวไหนมันเสียงมัน
เนี่ย กินข้าวโคตรดีเลย
ครับ เสียงไหนมันชัดเจนตัวมันชัดเจนพวกผมก็นี่แหละครับชำไว้ ไม่งั้นก็แบ่งไปให้ FC ไปให้พี่น้องตัวละ100พวกตัวละ100นี่ ไอ้ท่านไหนที่ได้ไปได้เป็นหลิวก็มีนะครับเป็นหลิวก็มีบางท่านได้หลิวตันก็มี
บางทีเราไม่เห็นไม่
มันคูอย่างเดียวมัน
ดูอย่างเดียว
เวลามันเข้าเราไม่ได้ยินเสียงโยนไง
ไม่มีโยนไม่ได้ยินโยน
นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงโยนนะ
ไม่ได้ยินอ่ะมันมาใส่แล้วมันมาบินมาเลยแต่ไม่รู้มาจากทางไหนไง
ครับ แต่ ครับแต่ว่ามัน คือเสียงมันชัดเจน นะครับเอาลงมามันก็ คือตัวมันลุงว่าแต่ผมว่ามันนกปากยาวๆโค้งๆตั้งแต่ต่อได้แล้วล่ะครับ นกตัวเนี้ย ปากโนรี นะครับ เนี่ยช่วงมีหมอนมีอะไรเนี่ยนกเสียงกลางแน่นอน นะครับ มีหมอนมีอะไรตรงรูจมูกเนี่ยเสียงกลางแน่นอน
เก็บหางดี มันเก็บหางดีด้วยนะ
ครับ
ปีกคัดเลย มันกินดินดำดีนะ กินข้าวกินดินดำดี มันกินทุกอย่างที่ใส่ไปเนี่ย
ครับ
กินทุกอย่างเลยที่ใส่ตัวเนี้ย บางตัวใส่ไปหลายๆอย่างเนี่ยมันจะกินเป็นอย่างๆกินทุกอย่างตัวนี้กินทุกอย่าง
ตัวนี้กินทุกอย่าง นั่นแหละนกมันจะนั่นนะ
กินนู่นมั่งกินนี่มั่งเลย
นี่นะครับผมสวยครับผมเอาไปเอามาสวยเลยครับ สวยแล้วครับ นก หูช้างก็มี
บางตัวจนเอาออกมันไม่กินบางอย่างไอ้นี่เขากินทุกอย่างเนี่ย พิเลตก็กินไอ้ข้าวเขานกใหญ่ก็กินข้าวเปลือกก็กินดินก็กินดี
ครับ
เชื่องเลย
สำเร็จนะลุงเนาะ
<laughs>
รายงานผลเลยครับผม
เม็ดแตกเป็นไอ้นั่นเลยนะ
ใช้ได้เม็ดคอ ลายคอพริกอะไรก็สวย นะครับ ถือว่า โอ้หลายตัวนะครับนกลุงรัตเนี่ยหลายตัวที่คัดผ่านๆไว้เล่นหลายตัวมาก
โอ้ ที่ผ่านหลาย
นะครับไอตัวไหนมันไม่ผ่านพวกผมก็ปล่อยนะครับปล่อยในตัวอย่างกรงนี้ก็ปล่อยแล้วนะครับ
ไปแล้ว
พี่น้องครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ
นู่นเสียงเล็กก็ต้องเก็บไว้แต่มันเรียกแล้วนะ
อ๋อไอเฉลยไอเมืองชัยใช่ไหมวันที่เราไปแข่ง
ใช่ ใช่ไว้แข่งอ่ะ
ครับ นั่นแหละ เราก็คัดไว้นะครับ
มันเรียกนะ เรียกดีนะเสียงเล็กแต่เก็บไว้
ครับ
เสียงเรียกมันเสียงมันดังไกลอ่ะ
ครับ
เสียงเล็กจริงแต่เสียงมันดังไกล
โอเคลุงไปไหนวันนี้
ก็อยู่ตลาดนี่แหละ
เอาพักผ่อนอยู่ตลาดนะครับนอนฟังเสียงนก
ตรงนั้นเดี๋ยวก็
นะครับพี่น้องครับผม
เบื่อเบียร์
โอ้ของดีของดี ผมก็รีบมาแต่เช้าแล้วครับ
เนี่ยตัวนี้ก็ผ่านนี่นะตัวนี้ก็ผ่านอีกตัวไงนะ
มาเช็ค ไปลุง
ตัวนี้ก็ผ่านอีกตัว
ผ่านครับผมไอ้ นี่ก็ผ่าน
โอ้ยไอ้นั่นก็ ขันดีนะ
ตัวไหน
เนี่ยไอ้ ราหูเนี่ย
แล้วหูนะ
ขันดี
ให้มันขันไปเดี๋ยวนั่นค่อยว่ากันไป
ดี
นะครับ
ขันดี อยู่เหมือนกัน
ไอ้อ่างเนี่ยนะอ่างหลงไงนะ
ใช่ อ่างหลงเนี่ย
อ่างหลง
ขันดี
โอเคนะครับผมนี่แหละครับผมก็คือ
ตั้งอ่างหลงนี่แหละนะ
ชำไว้ โอกาสลุ้นนะครับโอกาสได้ของดี นะครับ
หลงเนี่ย
อย่างเอาไปเอามามันก็มาเองตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยว ถือว่า ผมก็จะมาเช็คดูเรื่อยๆนะครับเช็คดูเรื่อยๆว่ามันจะให้มันขึ้นก่อน แต่บางไพเนี่ย
นี่ต้องออกตากแดดทุกวันเลยทีนี้
นะครับแต่บางไพเนี่ย 100% นะครับถึงจะไปต่อมาแล้วก็ ยกนะครับแต่อาจจะไม่ยกทุกยกทุกรอบนะครับครูใหม่ๆอาจจะยก
ใช่
นะครับแล้วก็จังหวะที่เขาคึก
ครูต่อไปก็ไม่ยก
เขาขึ้นจริงๆ นะครับบางไพ
แรกๆครูแรกยก
ครับ
ครูต่อไปก็ไม่ยก
ครับโอเคนะครับผมพี่น้องเช้านี้วันนี้นะครับ ยังไงก็ มาดูของดีแวะมาดูของดี นะครับเจ้า
ต้องขยันเอาออกเลยเนี่ยให้มันคึกนะ
ครับ
ตากแดดถ้ามีแดดนะ
ใช่ใช่ลุงมันคือมันนิ่งแล้ว นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับผมแวะมาดูของดี
วันนี้จะเอาแฝนไว้นี่แล้ว
ครับ
มีแฝนไว้นี่หน่อย เปิดผ้าเอาแฝนไว้นี่
ยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับ คลิปนี้เช้านี้ผมกับลุงรัฐลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับลุงหวัดดีครับเจอกันใหม่